บุคลิกภาพภายนอกแบบไหนที่ใครเห็นเป็นต้องมองนะคะ วันนี้พูดถึงภายนอกอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าภายนอกเป็นองค์ประกอบที่ 5% เลยนะคะ ที่ควรจะตัดสินเราตั้งแต่เขาเจอครั้งแรก เขาจะชอบหรือไม่ชอบเราเนี่ยขึ้นอยู่กับครั้งแรกที่เจอ เพราะฉะนั้นกวางบอกเลยไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆ คุณจะต้องดูแลตัวเอง สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม อาจจะไม่ต้องใส่ของแพงหรือของแบรนด์เนม แต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณเหมาะกับอะไร โดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยสร้างความประทับใจได้มากๆเลยค่ะ คนที่แต่งตัวเป็นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น fashionable หรือว่าแต่งตัวแบบอู้ฟู่หรูหราแบบทุกอย่างประโคมเข้าไป แต่งตัวเป็นคือเรารู้ว่าเราเหมาะสมกับอะไร เหมือนกวางชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว หรือว่าชอบใส่อะไรขาวๆ clean ๆเพราะกวางรู้สึกว่ามันดูอบอุ่น มันดูใจดี แล้วมันก็ดูสะอาดสะอ้านดี แล้วสีขาวก็เป็นสีที่เข้ากับผิวกวาง ส่งเสริมให้กวางดูดีขึ้น อันเนี้ยเรียกว่าแต่งตัวเป็น ไม่ต้องแต่งตัวเก่งก็ได้นะ แค่แต่งตัวเป็น แล้วก็ดูแลผมเผ้าค่ะ หน้าตาให้ดีค่ะ จะออกไปไหนนะคะ อย่าโทรม อย่าปล่อยให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันโอเคกับความสบายๆนี้ เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราเดินออกจากบ้านไปเนี่ย เราจะไปเจอใครบ้าง เนื้อคู่อาจจะอยู่บนถนนก็ได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ลุคภายนอกดูดีไว้ก่อน ข้อที่2เลยค่ะ คือ personality หรือว่าบุคลิกภาพ หรือพูดได้ง่ายก็คือ body language นั่นเองนะคะ ภาษากายของคุณเนี่ยจะต้องเป็นภาษากายที่เปิด เป็นภาษากายที่ welcome ผู้คนดูใจดี ดูมีเมตตาดูอ่อนโยน ไม่ใช่ภาษากายที่ปิด แต่มันจะต้องเป็นภาษากายที่เปิด เห็นไหม แบบเนี้ยใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้นะคะ และข้อที่3ค่ะ คืออันเนี้ยขาดไม่ได้เลยคือแววตาที่ยิ้ม บางทีปากเราอาจจะไม่ได้ยิ้มตลอดนะคะ แต่แววตาจะต้องยิ้ม แววตาจะต้องรู้สึกส่งไปให้คนอื่น มีการ eye contact สบสายตากับทุกคนที่เราเจอที่เราเดินผ่าน รู้ไหมว่าการสบตาครั้งเดียวเนี่ยนะ สามารถทำให้คนตรงข้ามเข้ามาทำความรู้จักกับคุณได้เลย เหมือนคุณเปิดประตูโอกาสว่า โอเค ฉันไม่ได้ปิดประตูนะ ฉันคุยได้นะ ฉันไม่ได้อันตรายนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าหลบตาผู้คนนะคะ ฝึกสบสายตาไว้ แต่เราจะต้องสบสายตาแล้วก็มีการยิ้มในดวงตานิดนึง อันนี้จะเป็นเสน่ห์ภายนอกที่ร้ายกาจมากๆ ทำ3ข้อนี้นะคะ รับรองว่าคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพที่โดดเด่น แล้วก็มีเสน่ห์น่าค้นหา แต่อยากให้เขาค้นหาลงไปลึกกว่านี้ แนะนำเสกเสน่ห์ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเรียนเทคนิคในเรื่องของการสื่อสาร ทำยังไงให้สื่อสารและได้ใจคุณมีเสน่ห์มากขึ้น เป็นที่รักกับคนที่พบเจอมากขึ้นเนี่ย กวางมี2คลาสออนไลน์ของกวางที่กวางแนะนำนะคะ ก็คือทักษะในการสร้างเสน่ห์ ชื่อว่าเสกเสน่ห์กับ How to Chat 2 คลาสนี้รับรองว่าเรียนแล้ว ผู้หญิงทุกคนจะต้องร้องโอ้โห รู้อย่างนี้เรียนตั้งนานแล้วค่ะ